ในสภาวะสังคมสับสนวุ่นวาย เมื่อเกิดโรคระบาดใหญ่ มีผู้ที่ได้รับผลกระทบมากมาย สิ่งใดกันเล่าที่จะให้ความรู้สึกมั่นคงมั่นใจ ได้เท่ากับการขอพรจากเบื้องบนประเทศไทยเราเนี่ยค่ะหรือสยามประเทศ เรามีศาลหลักเมืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยาจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งศาลหลักเมืองเนี่ยเปรียบเสมือนที่ตั้งอันเป็นชัยภูมิที่สำคัญของราชธานี ดังนั้นบ้านใดเมืองใดที่บ่งบอกถึงอารยะที่มีความมั่นคง ย่อมมีศาลหลักเมืองไว้เป็นที่เคารพบูชาและศรัทธาของชนในชาติค่ะ
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่อาจารย์เก๋เชิญมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับปกติก็มาไหว้ศาลหลักเมืองเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ไม่เคยได้เข้าร่วมงานที่เป็นลักษณะพิธีใหญ่ๆแบบนี้มาก่อนก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากครับ
ได้มาไหว้ศาลหลักเมืองทุกปี แต่ปีนี้เนี่ยพิเศษหน่อยที่อาจารย์เก๋ชวนมาร่วมพิธีที่เป็นทางการอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะเอ่ออาจารย์เก๋ให้เบอร์มังกรมา ก็สิ่งที่เราแบบทำไม่ได้มาสิบกว่าปีเนี่ยก็พอหลังจากเปลี่ยนเป็นเบอร์มังกรเนี่ยก็สามารถที่ทำได้ภายในอาทิตย์หนึ่งเลย ก็รู้สึกว่ามหัศจรรย์มาก แล้วก็รู้สึกประทับใจมากกับคำแนะนำของอาจารย์เก๋ค่ะ
มาไหว้ที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกครั้งที่มาไหว้เรามีความรู้สึกว่าเราตื้นตัน เราได้รับพลังที่ดีๆ เพราะว่าเป็นหลักเมืองเป็นหลักจิตใจเป็นหลักยึดเหนี่ยวของคนไทยอะค่ะ มันเป็นความมหัศจรรย์ของศาสตร์ตัวเลข เดือนแรกที่แฟนเปลี่ยนเบอร์นะคะ ถูกรางวัลที่สอง
เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้มาร่วมพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง ได้มาวันนี้ก็รู้สึกถึงพลังงานที่ดี อาจารย์เก๋นะครับมีความแม่นยำนะครับในหลาย ๆ เรื่องทั้งด้านโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ทางด้านเลขศาสตร์นะครับ
ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ได้ร่วมพิธีในวันนี้ค่ะ อาจารย์เก๋นะคะเคยแนะนำในส่วนของวันและเวลาการเปิดร้านให้พอเปิดปุ๊บประสบความสำเร็จเลยค่ะ
สำหรับในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขหรือว่าเลขรหัสไขชีวิตนะคะที่อาจารย์ได้ศึกษามาเป็นศาสตร์ที่มีมานับพันปีแล้วนะคะ Astrology for Prosperity นะคะดูดวงให้ชีวิตดี ชีวิตดีของอาจารย์ไม่ใช่การดูดวงให้รวย แต่หมายถึงการดูดวงแล้วให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้อย่างมีความสุข การไหว้ศาลหลักเมืองต้องการสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้ที่มาไหว้มีกำลังใจในการประกอบธุรกิจการงานชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรจะดีขึ้นมากหรือน้อยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดำเนินชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรืองย่อมมีองค์ประกอบหลายๆองค์ประกอบมารวมกันเป็นปัจจัยที่สำคัญทุกส่วน เพราะลิขิตฟ้าและมานะตนค่ะ